โอเคครับผมก็ซึ่งคลิปนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับก็คือเกม Grow Garden นะครับได้มีการประกาศให้ทุกคนเนี่ยครับเข้าร่วมชาวสีเหลืองสีเขียวตรงนี้นะครับทุกคนและใครที่ใส่เสื้อตัวนี้นะครับมีโอกาสที่วันเสาร์เนี่ยนะครับแอดมินเนี่ยก็จะแจกของเยอะแยะมากมายนะครับในตอนอัปเดตนะฮะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะบอกว่าวิธีเอาชุดนี้เนี่ยเอายังไงนะครับซึ่งก็แอบ spoil นิดนึงว่าเอาในเกม Grow Garden นี่แหละนะครับแล้วก็จะมาบอกว่าเขาทำมาทำไมนะครับสำหรับเสื้อตรงนี้นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลย และก่อนจะไปดูนะครับใครที่สนใจสัตว์เลี้ยงโหดๆไก่เมล็ดตึงๆ ID ต่างๆเนี่ยนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับร้าน DDEED SHOP นั่นเองซึ่งใครที่สนใจเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นี้เลยนะครับทุกคนเอาละครับอย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าเสื้อตัวนี้นะครับเขาจะทำมาเพื่อที่จะประกาศศักดาให้ทุกคนเข้าร่วมนะครับเข้าร่วม <laughs> อะไรเข้าร่วมนะครับผมว่าใครที่เข้าร่วมเสื้อตัวนี้แบบใส่เสื้อตัวนี้เยอะที่สุดนะครับในวันเสาร์เนี่ยแอดมิน jandel ของเรานะครับจะแข่งกับป๋าแซมนะครับป๋าแซมก็คือนี่เลยครับ Steal a Brainrot นะครับทุกคนนี่ครับแบบนี้เลยนะครับที่เราจะแข่งกับเขานะครับก็คือแบบนี้เนี่ยก็จะมีการทำการแข่งว่าผู้เล่นใครเนี่ยจะมากกว่ากันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผู้เล่นยัง activate อยู่ที่ประมาณเกือบล้านนะครับทุกคน แล้วก็มาดูกันนะครับว่าระหว่างป๋าแซมนะครับกับ jandel นะครับใครจะชนะในครั้งนี้นะครับวันเสาร์นี้เนี่ยรู้เรื่องแน่นอนครับและวิธีการเอาชุดนี้ฟรีๆเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะครับนู่นเห็นไหมมันจะอยู่ตรงซ้ายแบบสุดนะครับดูจากเรากดมาตรงนี้กดมาตรงซีใช่ไหมแล้วก็นู่นครับมันจะเห็นอยู่เราก็ไปคุยมันเลยผมอยากให้ทุกคนใส่ชุดนี้ไปตอนอัปเดตด้วยนะครับเราจะได้ของด้วยนั่นเองนะฮะทุกคน มีเสียงไดโนเสาร์มาจากไหนวะอ่ะแล้วก็ทำการมาคุยนะครับถ้าเรากดว่า who are you เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าเขานะครับคือEnderman ครับมาที่นี่นะครับเพื่อที่จะทำการสั่งสอนไอ้เด็กน้อยแซมมี่นั่นเองนะครับผมเด็กน้อยแซมมี่ก็คือป๋าแซมของเรานั่นเองนะครับ แล้วเรากดช่องที่2เนี่ยนะครับเราก็จะทำการ เลือกซื้อเสื้อมันไม่ใช่ก็ซื้อนะครับแต่มันแบบแจกฟรีนะครับทุกคนแต่ที่ผมใส่อยู่แล้วนะครับมันบอกว่า you have array นะครับก็คือใส่อยู่แล้วนะแล้วก็คือเราจะเป็นจะต้องใส่ชุดนี้นะครับทุกคน นะครับเพราะว่าเราจะประกาศศักดาให้โลกรู้นะครับว่าเกม Grow Garden ของเราเนี่ยครับคือที่1นะครับใน Roblox ตอนนี้นะจ๊ะซึ่งผมเนี่ยก็ไม่เคยเล่นเกม Steal of a Bullet Ballot อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับมาก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยนะครับและนี่คือแบบนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเล่นไงนะอ่ะมีไม้ถุงๆเว้ยเสียงลิขสิทธิ์โลปิดเพลงโอเค มาครับเราต้องทำไง อะไรเนี่ยเราต้องขโมย TikTok หรือเราไม่มีตังค์ เราฟันได้ด้วย เราสามารถขโมยของใครได้บ้างเฮ้ยคนนี้ก็ใส่เสื้อเขียวมาเราเลยอ๋อเราเฮ้ยตีได้ทุกคน ผมไม่แน่ใจแล้วผมมีตังค์อยู่แค่100 100ทำอะไรได้บ้างครับ100อันนี้เท่าไหร่ ทุงผมซื้อทุงได้ครับทุกคน ไม่ใช่นี่หว่า 3,000 นี่ 25เราซื้อนูบี้ได้เลย
Nubini Pizzanini.
นูบี้นี่พีรีสเปรีนะฮะอันนี้500เลยนะผมก็ไม่แน่ใจว่าซื้อมาแล้วทำอะไรได้อันนี้ 2K
Boneca Ambalabu.
อ่ะมันบอกให้ผมกลับไปบ้านเฮ้ยเดี๋ยวเชี่ยมันจะมีคนมาขโมยของผมว่ะ คล้ายๆแนวออบบี้ไหมเฮ้ยของกู เฮ้ยโอ้โดนขโมยครับ เราต้องกดตรงนี้ใช่ไหม หรือเราต้องกดตรงไหน sell หรือกด sell คืออะไรอ่ะ
Cappuccino assassino.
เดี๋ยวครับคาปูชิโน่ลาซาซิโนคาปูชิโน่ลาซาซิโนเอ้ฟันหมดอ่ะนะครับแล้วมี shop ด้วย shop เอาไปซื้ออะไรอ่ะ โอ้ซื้ออุปกรณ์ต่อยคน คือผมจะล็อกยังไงก่อนดีนะครับ มันมีตังค์นิดนึงนะอยากเข้าไปยังเลย จิ๊บจิ๊บว่าแล้ว เดี๋ยวนะตอนนี้คือต้องหาซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่ใช่ไหม แล้วใครมันมาอยู่ของผมเนี่ยมึงมาอยู่ทำไมเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันชนเราอะทุก คน
Trippi troppi.
ระดับเซียนแล้วโอเคแล้วผมจะล็อกไงอะคือผมไม่เข้าใจว่ะ คือเราอ๋อ นี่ไงล็อกเกอร์ว่ะ
Bandito Bobrito.
ผมว่าผมขอซื้อสักตัวหน่อยแล้วกันเอาไว้ทำตังค์นะเอาไว้ทำตังค์ ตัวนี้500เลยว่ะ อะไรนักหนา อะไรนักหนาโอ๊ยอะไรนักหนา มาซีมาซี ใครมันเราสามารถเปิดบ้านคนอื่นได้ไหมไม่ได้นะ พวกถูกๆมีไหมวะ เอ้ยเดี๋ยวตีไปก่อนเลยตีไปก่อนเลยเอ้ยเมื่อกี้500 1,100 700 250มี20ไหม มีสัก20ไหมมีนูบต้องรอหานูบมาครับ เฮ้ยโอ้ยมันจะฟันผมปะ เอาสิเอาสิ เอาสิ นี่เหรอเกมที่เขาบอกจะแทน Grow Garden ผมว่าเป็นไปได้ยากมากเลยนะครับ ยังเล่นไม่เป็นครับ
Liri li lari la.
ลีลีลีลาลีล่าเอ้ยเอ้ยขโมยได้ขโมยได้ เข้ามาแล้ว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 ไปไปไปอุ้ยมันล็อกมันล็อกมันล็อก เฮ้ยมันล็อกว่ะทุกคนชิบหายแล้วกูออกไงเนี่ย ขโมยเลย ว้า
Liri li lari la.
ไปก่อนดิไปก่อนดิเฮ้ยเฮ้ยมามันมา เฮ้ยผมออกไงอะต้องรอเวลาใช่ไหม ขโมยลาลีลีลาลีล่าละเอา ไงอะออกไง อะ
Liri li lari la.
ลีลีลาลีล่า
Chef Crabracadabra.
อุ้ยอุ้ยมันโอ้โหนั่นไงกูโดนเลย
Liri li lari la.
เอาซี่เอาซี่ ไม่เราต้องรอเวลา unlock ก่อนทุกคนผมอะ ถ้าผมโดนตัวนี้ผมจะ เป็นอะไรไปวะ วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวดูเชิง ดูเชิงไปก่อน เออ ไปแล้วไปแล้วโอ้โหโดนว่ะ
Liri li lari la.
เฮ้ย10 วิ10 วิทุกคน10 วิแล้ว10 วิแล้ว มึงไปไหนโอ้โหมันขโมยหนีไปแล้ว นะผมเดินออกไปเลยแล้วกันเอาดอกเดินออกไม่ได้นี่หว่า อ๋อมันล็อกได้แค่ไม่กี่วินะครับ ว่ะ ไอเนี่ยมีนูบผมซื้อนูบไปเลย
Nubini Pizzanini.
นูบี้ลีพีซีลีดี
Nubini Pizzanini.
โอเคเราซื้อนูบี้ลีลีลีปีนี่ เฮ้ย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  เดี๋ยวมันจะมีคนมาแย่งเราล็อกแม่งเลย <laughs> เฮ้ยเป็นไงเป็นไงที่นี่เราที่เราก็ปั๊มเงินใช่ไหม เฮ้ยมันเล่นอย่างนี้นี่เอง ประมาณนี้ครับแล้วก็ปั๊มตังไป ปั๊มตังไป ใช้เวลาเท่าไหร่1 นาทีเหรอ มา1 นาทีนะฮะ นูปีลีลีลาลีล่านะครับทุกคนมันก็สนุกอยู่นะฮะ <laughs> สนุกแหละนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราทำไปทำไมนะครับ ชิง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 30 วินะครับเดี๋ยวเรารอตังค์เลยนะครับตอนนี้คือเราออกได้ไหมอ๋อออกได้ นะครับแต่เราต้องนับเวลาด้วยใช่ไหม20 วิโอเคเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูนะครับ ผมขอฟันเล่นๆกันได้ไหม เอาใครเอาไปดีผมอยากได้แบบว่า เยอะๆว่ะเยอะๆว่ะ เราเข้าไปเหยียบเอาตังค์กันนะครับอีก8 วิทุกคนมันจะล็อกว่ะ เราจะขายแล้วนะทุกคน จริงๆไม่ต้องขายอะไรมั้ง ต้องรอดูครับ ล็อกโอเค ล็อกไปยาวโอเคผมก็จะละ แล้วถ้าเราซื้อได้ไหม
Nubini Pizzanini.
ได้เหรอมันจะเข้าไปได้ปะ มันมีตังค์100ครับ100ซื้ออะไรได้ครับ นูบีลิลี่ซาลีล่า แล้วมันทำอะไรกันนี่ ทำอะไรกัน ทำอะไรกันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เวลากี่วิวะ20 วิครับมันเลย20 วิของผมเลยแหละ 30
Talpa di ferro.
ขอเก็บตังค์ก่อน โอ้ยเป็นไงกำลังสร้างมองข้ามไปก่อนนะครับ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหแม่งเข้าไปเกือบไม่ทันโอ้โหถ้าเข้าไปได้นี่ หวานเจี๊ยบเลยนะครับหวานเจี๊ยบเลย อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อมีกับดักด้วยเหรอ อุ้ยเชี่ยเสียงอะไรอ่ะ แล้วมีตังค์200ครับ ทำอะไรได้บ้างเอ่ย นูบิลิลิซาลิล่า อีก2 1 วิโอเค ล็อกเลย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  อุ้ยไอ้เหี้ย อ่ะมันก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเกมมัน <laughs> ก็สนุกอยู่แหละนะไม่เข้าใจผมยังไม่สนุกขนาดนั้นนะครับยังไม่เข้าใจถึงแก่นแท้มันนะทุกคนโอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแค่มาบอกว่า วิธีการ
Tung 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 sahur.
เอาเสื้อเอ้ยทุงๆอะไรมันไม่ปิดเสียงไมค์กัน วิธีการเอาเสื้อเอาอะไรเนี่ยนะครับมันทำยังไงนั่นเองนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะจ๊ะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วอย่าลืมร้าน DDEED SHOP ด้วยจ้ะ